อ่านใจอิชิอิฟีฟ่าเดย์มีนาคมนี้ หลังจากที่มาชาธนะอิชิอิได้เรียก ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยเข้าแคมป์เพื่อเตรียมลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก ซึ่งก็มีทั้งนักเตะแกนหลักหน้าเดิมและนักเตะหน้าใหม่ในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยจะมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติอัฟกานิสถานก่อนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ และหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจะพบกับทีมชาติศรีลังกาในรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือกณสนามราชมังคลากีฬาสถาน ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับอ่านใจอิชิอิ เริ่มจากในแมตช์แรกที่อุ่นเครื่องกับทีมชาติอัฟกานิสถานคาดว่าจะเป็นการทดลองเทคนิคและเรียกความมั่นใจก่อนที่จะมีเกมสำคัญรวมทั้งเป็นการให้โอกาสและทดสอบนักเตะหน้าใหม่ที่เรียกเข้ามาเช่นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่กำลังทำผลงานได้ดีกับราชบุรี เอฟ ซี และมีลูกยิงไกลให้เห็นอยู่บ่อยครั้งรวมทั้งชินภัทร ลีออกกองหลังจากราชบุรี เอฟ ซี ที่ทำผลงานได้ดีเช่นกันและเป็นกองหลังที่ออกบอลกับเท้าได้ดีรวมทั้งชานรงค์พรหมศรีแก้วกองกลางจากชลบุรี เอฟ ซี และปรเมศอาจวิไลแนวรุกจากเมืองทองยูไนเต็ดที่อิชิอิให้ความสนใจ ส่วนในเกมที่จะพบกับทีมชาติศรีลังกาในรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือกคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ตามเดิมซึ่งผู้รักษาประตูยังจะเป็นปฏิวัติคำไหมเหมือนเดิมส่วนคู่เซนเตอร์เป็นการจับคู่กันระหว่างเอเลสดอเลาะกับโจนาธานเข็มดีที่เคยลงเล่นร่วมกันมาแล้วและพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพในปีที่ผ่านมาแบ็คขวาจริงๆชื่อนี้ต้องเป็นของนิโคลัสมิเคลสันที่จองตำแหน่งนี้แต่เมื่อแบ็คซ้ายอย่างสัสลักไหประโคนได้รับบาดเจ็บจึงคาดว่าจะโยกนิโคลัสมิเคลสันมายืนในฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ที่จะมาแทนขยับมาที่แดนกลางยังคงเป็นวีระเทพป้อมพันธ์ที่ยืนเป็นแกนหลักคอยคุมจังหวะของเกมซึ่งคาดว่าจะยืนคู่กับพีระดลฉ่ำรัศมีเนื่องจากทั้งคู่เคยลงสนามร่วมกันมาหลายรายการแล้วทำให้ทั้งคู่มีความเข้าใจในจังหวะของเกมประกอบกับพีระดลก็กำลังทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัดส่วนกองกลางตัวลุกถ้าเกิดไม่มีอาการบาดเจ็บยังไงก็ต้องเป็นชื่อของชนาธิปสงกสินตัวเก่งของทีมชาติไทยที่จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมอยู่หลังกองหน้าและตัวลุกฝั่งขวาจะเป็นสุพนัทเหมือนตาที่ถูกขยับออกมายืนทางริมเส้นส่วนฝั่งซ้ายต้องเป็นชื่อของพี่ชายของเขาอย่างสุภโชคสารชาติที่กำลังพกความมั่นใจมาจากญี่ปุ่นโดยเป็นคนยิงประตูแรกให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้และกองหน้าน่าจะเป็นชื่อของพาทริกกูตัฟสันที่น่าจะได้โอกาสออกสตาร์ทในเกมนี้ก่อนซึ่งในเกมนี้ถึงแม้ทีมชาติไทยจะมีอันดับโลกที่ดีกว่าทีมชาติศรีลังกาแต่ก็จะประมาทไม่ได้เนื่องจากทีมชาติศรีลังกาชุดนี้ได้โอนสัญชาตินักเตะรวมทั้งได้ดึงลูกครึ่งมาร่วมทีมชาติมากถึง สิบเจ็ด คน ติดน่องส่องสนามขอเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย และขอเชิญชวนให้แฟนบอลเข้าชมในสนามราชมังคลากีฬาสถานทั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติอัฟกานิสถาน และในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะพบกับทีมชาติศรีลังกา ในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ